เทศบาลเมืองมหาสารคามจัดกิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติดประจำปี 2565 เมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2565 เวลา 7 นาฬิกา ที่บริเวณหน้าเสาธงเทศบาลเมืองมหาสารคาม นายกมลตราชูรองนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม เป็นประธานกิจกรรมเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก 26 มิถุนายน โดยมีคณะผู้บริหารเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนการบริหารงานเทศบาล และพนักงานเทศบาลเข้าร่วมกิจกรรมโดยพร้อมเพรียง สืบเนื่องจากมติที่ประชุมสมัชชาสหประชาชาติกำหนดให้วันที่ 26 มิถุนายนของทุกปีเป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลก ประเทศไทยได้ยึดถือปฏิบัติ และยืนยันเจตนารมณ์ในการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด ร่วมกับประชาคมโลก อย่างจริงจังและต่อเนื่อง รัฐบาลได้ให้ความสำคัญกับปัญหายาเสพติด ซึ่งถือเป็นปัญหาด้านความมั่นคง โดยในห้วงที่ผ่านมา หน่วยงานภาครัฐได้ใช้ประมวลกฎหมายยาเสพติด เป็นเครื่องมือในการดำเนินงานด้วยความทุ่มเทอย่างสุดกำลัง ใช้กลไกการขับเคลื่อนในพื้นที่ทุกระดับ ตั้งแต่จังหวัด อำเภอ ตำบล และชุมชน บูรณาการแก้ไขปัญหายาเสพติดในทุกมิติ เพื่อลดระดับความรุนแรงของปัญหายาเสพติดในสังคมไทย นำไปสู่จุดมุ่งหมายคือ สังคมไทยปลอดภัยจากยาเสพติด ทั้งนี้กองสวัสดิการสังคมเทศบาลเมืองมหาสารคาม จึงได้จัดกิจกรรมเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก 26 มิถุนายน เพื่อเป็นการรณรงค์การรับรู้แก่ข้าราชการ พนักงาน ลูกจ้าง พนักงานจ้าง สำนักงานเทศบาลเมืองมหาสารคาม ได้ตระหนักถึงความสำคัญของปัญหายาเสพติดมากยิ่งขึ้น และเข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในองค์กร ครอบครัว และชุมชนของตนเอง โดยมีกิจกรรมประกอบด้วย เคารพธงชาติ สวดมนต์ไหว้พระ นายกมลตราชูรองนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม อ่านสารและกล่าวนำปฏิญาณตน ประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านยาเสพติด เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก 26 มิถุนายน ประจำปี 2565 และร่วมการบันทึกภาพเป็นอันเสร็จพิธี
ปฏิญาณตนประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านยาเสพติด เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก 26 มิถุนายน 2565 ข้าพเจ้า นายกมลตราชู ขอจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ประพฤติตนเป็นคนดี ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทุกชนิด ไม่เสพ ไม่ผลิต ไม่ค้า หรือให้การสนับสนุน ขอร่วมเป็นพลังในการต่อต้านยาเสพติด เฝ้าระวังยาเสพติดในครอบครัว ชุมชน และสังคม จะร่วมทำความดี เสียสละ ทุ่มเทกำลังกาย กำลังใจ และสติปัญญา อย่างสุดกำลัง เพื่อประโยชน์ของแผ่นดิน ร่วมแก้ไขปัญหายาเสพติด เพื่อสังคม และประเทศชาติ ปลอดภัยจากยาเสพติดอย่างยั่งยืน